ครับว่าบ้านหรูสามชั้นซึ่งก่อสร้างมาใช้เวลาประมาณหกเดือนในพื้นที่สมุทรสาครล่าสุดนะครับระหว่างที่คนงานเทปูนชั้นสามอยู่ได้เกิดพังถล่มลงมานะครับทำให้เจ้าของบ้านได้รับบาดเจ็บนะครับนี่เป็นภาพเหตุการณ์ล่าสุดที่รายงานเข้ามานะครับเนี่ยฮะเป็นบ้านหรูขนาดใหญ่เลยนะครับอยู่ที่ซอยวัดศรีเมืองหมู่หกตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครตำรวจพบเป็นบ้านสามชั้นอยู่ระหว่างก่อสร้างเนื้อที่ประมาณสองร้อยตารางวาเลยนะครับนี่เป็นภาพระหว่างลำเลียงคนเจ็บอยู่ครับเป็นโครงเหล็กด้านหน้าทรุดตัวลงมาทับนายบุญมากลุนอุบลเจ้าของบ้านบาดเจ็บสาหัสครับในที่ลูกชายชานนท์ลุนอุบลบาดเจ็บที่ขาขวานอกจากนี้ก็มีคนงานบาดเจ็บเล็กน้อยอีกหนึ่งคนทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ช่วงสายที่ผ่านมานะครับสอบสวนนายจิรศักดิ์จิระประยุทธ์ผู้รับเหมาก่อสร้างเล่าว่าผู้บาดเจ็บเป็นเจ้าของโรงงานเหล็กแล้วก็เป็นผู้ว่าจ้างให้ตนมาก่อสร้างบ้านในราคาประมาณยี่สิบล้านบาทเลยนะครับคฤหาสน์หลังใหญ่สร้างมาประมาณหกเดือนแล้วเพิ่งเทปูนเสร็จไปประมาณร้อยละเจ็ดสิบ ช่วงเกิดเหตุคนงานประมาณยี่สิบคนเทปูนอยู่ที่ชั้นสามของตัวอาคารก่อนโครงสร้างถล่มลงมาทำให้คนงานต่างวิ่งหนีส่วนนายบุญมากและลูกชายที่มาตรวจงานก่อสร้างเพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเนี่ยนะครับหลบไม่ทันครับก็เลยได้รับบาดเจ็บดังกล่าวขณะที่ตำรวจเตรียมเรียกผู้รับเหมาสอบสวนเพื่อหาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่าเทปูนแล้วชั้นล่างยังไม่เซ็ตตัวหรือไม่จนทำให้โครงสร้างที่รับน้ำหนักอยู่พังถล่มลงมาเดี๋ยวตามกันดูครับ
ข่าวเย็น